สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแตก็สิมาหั่นปลากับป้าเฮ็ดส้มนะคะเนาะ นี่ เตรียมปลาเฮ็ดส้มเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
น้ำปลาสี่
อันนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ลอกหนังออกเรียบร้อยนะคะ
494
สิสับเด้อค่ะ คนสับก็งามงามนะคะพี่น้อง รับรองกับข้าวมื้อนี้ อันส้มปลามื้อนี้แซ่บพี่น้อง ผู้สาว นี่พี่น้อง มีมะกอกนำเด้อค่ะ มะกอกใส่แจ่วใส่ตำมะฮุ่งพี่น้องค่ะ แซ่บๆเด้อจ้ะ เบิ่งท่าพักผู้สาวค่ะ
มีกันใส่อะไร
เขินนะพี่น้องนะ เขิน
มันก็ม่วนเลยอีกเพื่อ
สับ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 แล้วก็ตำพี่น้องค่ะ นั่นแหละยังว่าเบิ่งอ่ะเนี่ยพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดส้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ให้น้องให้นุ่งเฮ็ดให้กินเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาหาน้องนุ่งอ่ะ น้องนุ่งเฮ็ดให้เอื้อยกินธรรมดา
โอ้ นี่กูมาอยู่แล้ว
ไม่เจอหน้ากันมากี่ปีเลยนี่ คิดเบิ่งพี่น้องเอ้ย จนจำชื่อเดียวบ่ได้ว่าซั่น
11 ปีว่า
สับให้มันละเอียดแล้วก็สิมาตำนะคะพี่น้องค่ะ ตำใส่กระเทียม ใส่เกลือ มาห่อแบบนี้เนาะพี่น้อง
คนไปซื้อกระเทียม
ถ้ากินห่อ ถ้ากินส้มนำสาวแตเด้อจ้ะ ต้มกะปู มีแต่ตัวผู้ ตัวกระเทยนี่
ปูคองมีแต่ปูนี่นะ
มีแต่ปูกระเทยนี่บ่ มาพี่น้องกินปูลิ้น ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เกลือ เติมเกลือแล้วก็แป้งนัวลงนะคะพี่น้อง ก็แซ่บๆมาละ คนเฮ็ดแซ่บก็แซ่บ ตำบัดนี้พี่น้องค่ะ
เอาแหละดูบ่แหละ
สูตรนี้ต้องดมนะพี่น้อง ไม่ได้ชิมนะ
แต่ก็ซี่มาบ่แม่นบ่
โอ้ ใส่จมูกก็ฮู้แล้วติ โอ้ เค็มบ่พอ แป้งนัวบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ เติมด้วยปลาที่เราสับเมื่อกี้นะคะพี่น้อง เติมเข้าไปเลย พี่น้องป้องปายเอ้ย เป็นหยัง
ก็สิใกล้ยังตำ
ตำบัดนี้พี่น้อง ตำจนกว่ามันจะได้ที่เนาะค่ะ เปลี่ยนมือเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนมือตำ มือนั้นเหนื่อยแล้ว เปลี่ยนมือ
เดี๋ยวถึงมือเธอค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถึงมือสาวแตค่ะ มันต้องแซ่บอยู่นำนี่ล่ะ แซ่บอยู่ที่คนทำเด้อค่ะ นี่คนทำค่ะ สาวปาน ชื่อเพิ่นสาวปานบ้านนาจ้า
มันจะบอก
ขั้นตอนนี้ก็จะใส่ข้าวนำเด้อพี่น้องเด้อ
เอามะขามบ้านยายตุ่มอยู่เป็นตายากเลย มะขามหน่วยห้ามะขาม
งานสวน
เลี้ยงกุ้งมันจะไปเฮ็ดงานสวน
บ่งได้ไปเชื่อได้
ไปคือตลก
สวนจ้ะ
มันเฮ็ดงานสวนมันก็ได้ เฮ็ดงานสวนก็ได้เงิน
โอ้
คนสิได้
เป็นหลายแท้ บ่แล
เอามาไกลหลายเด้อนี่เด้อ ดูดมือได้
ใส่ข้าวเหนียวนำพี่น้องค่ะ ตำบาดนี้ ใส่ข้าวเหนียวนี่เพื่อให้มันเป็นไวบ่ หรือว่าแนวใด
มันส้ม
ให้มันส้มเด้อพี่น้องเด้อ
กินกันละ นี่ก็ได้กินกันละ ถ้ากิน
กินแต่มัน
ตัวเห็นแม่มันวางแล้วบ่แต่เช้ามันนี่
ได้แล้วมั้งนะ
ไปรู้นำที่โตแล้ว
ได้แล้ว
เคยเป็น
น้อย
ได้แล้ว
มันไก่มันเป็น
มันสิเป็นคาคกนะสิ
เออ ได้แล้ว ห่อเลยบัดนี้ ตักเอา
ลูกไปเอาใบตองไว้
เตรียมใบตองค่ะพี่น้อง บัดนี้เตรียมใบตองกันเด้อจ้ะ ขั้นตอนห่อ
ห่อน้อยห่อใหญ่
ก็แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ คำหนึ่งอิ่ม
ห่อไปนี่เลยป้า
เออ ห่อไปนั่นแหละ
ห่อใหญ่หลายมันเปลือง
ย่างไปเอาย่างเนี่ย
อย่าบอกได้ห่อบัดนี้ว่าใบตองทางนั้นแกะออกมา
เฮ็ดลงคลิปนี่เด้อ
เนื้อล้วน
เฮ็ดลงงานติ๊กต็อกงาน เอ้ย เอาห่อซ้ำเว้ยซ้ำคานี่แก้ว
แกะออกมาเหลือส่ำนิ้วมือนี่ติ
โอ้ย เจ๊ก็เจ้ากันเหลือ
แถวนี้เลยเห็นอยู่มึง
เอามาห่อมา
สองสาวเฮ็ดห่อส้มให้สาวแตเมือกินเด้อพี่น้องเด้อ นานๆ มาหากันเทื่อหนึ่ง 3 ปีเจอหน้ากันเทื่อพี่น้องคะ เฮ็ดกะว่ากินข้าวปั้นหนึ่งอิ่มมาละ
ป้าเจ้ากินแล้วนี่ ถ้าสมมุติว่ากิน เจ้าอย่ามาเว้า เอามาตั้งหลังเจ้า
มาหาเดียวแล้วก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วนกันเด้อค่ะ นานๆ เจอกันเทื่อหนึ่งเนาะ 3 ปีได้พี่น้องเอ้ย ได้มาเจอกันนะ ทางพุ้นก็ปั่นพูดป๋าค่ะ ป๋าสะแงง ทางนี้ก็ห่อส้ม จักมื้อสิได้กิน ถ้ากิน
คนอยากเฮ็ดนี่
ไม่ดี
เฮ็ดแล้วแล้วเด้อพี่น้องนี่ ได้ส่ำนี้ เฮ็ดแล้วแล้ว ได้ก็ 3 6 7 8 9 10 ได้ 10 ห่อพอดีพี่น้องค่ะ แบ่งกันเมือกินเนาะ ให้ลุงแตนำห้าห่อ ข่อยก็ห้าห่อ ลุงก็ห้าห่อเนาะ
ได้ยินไหม
ถ้ามันเป็นเลยพี่น้อง อีก 2 มื้อมันเป็นแล้วจังกินเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ